สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่ท้องสนามหลวงนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศในงานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยระดับโลก KAWS Holiday Thailand นะครับ ซึ่งมีการจัดแสดงเป็นครั้งแรกในประเทศไทยนะครับ เดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปชมกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมกำลังเดินทางอยู่นะครับ อยู่บริเวณกำแพงวัดพระแก้วนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังจะข้ามถนนนะครับ ข้ามทางม้าลายครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับ ด้านหน้าผมก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยและก็ชาวต่างชาตินะครับ จุดมุ่งหมายเดียวกันครับ ก็คือเข้าไปชมงาน Holiday Thailand นะครับ ซึ่งเป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับ เป็นรูปประติมากรรมหุ่นคอมโพเนียนนะครับ สูง 18 เมตรนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมนะครับ บรรยากาศในงานจะเป็นอย่างไรนะครับ อย่าลืมติดตามกันนะครับ เข้าไปชมงานระดับโลกนะครับ เป็นศิลปะร่วมสมัยครับ ตอนนี้ผมข้ามถนนมาแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นท้องสนามหลวงนะครับ ที่มีการจัดงานแสดง KAWS Holiday Thailand นะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ บรรยากาศท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่า มีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ หรือว่าเข้าไปชมงานนะครับ การเดินทางนะครับสามารถที่จะเดินทางมาง่ายนะครับ จะมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะโดยสารมาด้วยรถไฟฟ้า MRT ก็ได้นะครับ แนะนำให้ขึ้นที่สถานีสนามชัยนะครับ เดินลัดเลาะผ่านวัดพระเชตุพนมานะครับ แล้วก็ผ่านวัดพระแก้วนะครับ ก็จะถึงท้องสนามหลวงนะครับ ซึ่งเป็นที่จัดแสดงงาน KAWS Holiday Thailand ครับ บรรยากาศสีสันยามค่ำคืนนะครับ เป็นช่วงเวลา 18 นาฬิกากว่าๆนะครับ ก็จะมีการเปิดไฟแสงสีนะครับ สวยงามดีนะครับ หลายท่านนะครับก็อาจจะมาร่วมงานแล้วมาชมนิทรรศการแล้วนะครับ หรือว่าบางท่านนะครับ ก็อาจจะไม่เคยมานะครับ ก็เอาบรรยากาศมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ เป็นบรรยากาศหน้างานนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวนะครับ เดินผ่านไปผ่านมานะครับ บางท่านก็เข้าไปชมงานแล้วนะครับกำลังจะกลับแต่ว่าอาจจะมีบางท่านนะครับกำลังเดินทางมาถึงนะครับ ตอนนี้นะครับผมเดินทางใกล้ถึงซุ้มประตูทางเข้าหน้างาน KAWS Holiday Thailand นะครับ ซึ่งเป็นงานประติมากรรมนะครับ เป็นนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยระดับโลกนะครับ ท่านผู้ชมก็จะเห็นนะครับว่ามีนักท่องเที่ยวค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ เดินเข้าเดินออกนะครับ จุดนี้นะครับเป็นบรรยากาศทางเข้าหน้างานนะครับ ก็จะมีป้ายขนาดใหญ่นะครับ เขียนว่า KAWS Holiday Thailand นะครับ เป็นงานศิลปะระดับโลกนะครับ เป็นศิลปะร่วมสมัยนะครับ เป็นรูปประติมากรรมหุ่นคอนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ด้านหน้างานนะครับ ซึ่ง บรรยากาศภายในงานนะครับ ที่มองเข้าไปก็ค่อนข้างที่จะคึกคักนะครับ มีประชาชนหรือว่านักท่องเที่ยวนะครับ เข้ามาถ่ายรูปถ่ายภาพค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ฉากหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของวัดพระแก้วนะครับ สวยงามมากครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินเข้าไปดูภายในนะครับ ชมบรรยากาศพื้นที่ภายในงานนิทรรศการศิลปะร่วมสมัยนะครับ ก็คือ KAWS Holiday Thailand ครับ บรรยากาศช่วงค่ำคืนนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ ผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ ฉากหลังอย่างที่ผมกล่าวนะครับ สวยงามมากครับ ไฮไลท์สำคัญของงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ ก็คือประติมากรรมรูปคอมพาเนียนนะครับ สูง 18 เมตรนะครับ จัดแสดงในท่วงท่านั่งพักผ่อนบนโลกนะครับ พร้อมโอบอุ้มดวงจันทร์นะครับ ไว้อย่างอ่อนโยน และก็มีคอมพาเนียนตัวเล็กที่นั่งบนตักนะครับ ผลงานชิ้นนี้นะครับ สะท้อนแนวคิดการหยุดพักเพื่อส่งต่อความรู้คุณค่าและความใส่ใจจากรุ่นสู่รุ่นนะครับ รวมไปถึงการเชื่อมโยงอดีตปัจจุบันและก็อนาคตอีกด้วยนะครับสำหรับงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ ก็จะจัดถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับ เวลาเข้างานนะครับ ก็คือเวลา 7 นาฬิกาถึง 4 ทุ่มนะครับ เข้าชมงานฟรีนะครับ ใครมีเวลาว่างก็สามารถที่จะเข้ามาชมงานนะครับ มาถ่ายรูปถ่ายภาพได้นะครับ สวยงามดีครับ โดยเฉพาะฉากหลังก็สวยงามมากๆนะครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญอีกงานหนึ่งนะครับ สำหรับการเดินทางมาชมงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ แนะนำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามารถที่จะเดินทางมาด้วยรถส่วนตัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะเดินทางด้วยรถไฟฟ้า MRT นะครับ ขึ้นที่สถานีสนามชัยนะครับ แล้วก็เดินลัดเลาะนะครับ ผ่านวัดพระเชตุพนนะครับ หรือวัดโพนะครับ แล้วก็ผ่านวัดพระแก้วนะครับ ก็จะถึงท้องสนามหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมนะครับ เดินไปดูใกล้ๆนะครับ เป็นรูปหุ่นคอนะครับ เป็นรูปประติมากรรมนะครับ สวยงามดีครับสำหรับประติมากรรมหุ่นคอนะครับ ก็มีความสูงใหญ่มากนะครับ ก็คือสูง 18 เมตรเลยทีเดียวนะครับ ตอนนี้ยังมีเวลานะครับ งานจัดแสดงถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นะครับ ก็ใครมีเวลาว่างก็มาได้เลยนะครับ การเข้าชมงานก็เข้าชมฟรีนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตอนนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ก็อยู่บริเวณหน้าหุ่นคอนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆนะครับสำหรับท่วงท่าในการนั่งนะครับ ก็จะมีการนั่งบนลูกโลกนะครับ แล้วก็โอบอุ้มดวงจันทร์นะครับ บริเวณบนตักนะครับ ก็จะมีหุ่นคอมพาเนียนตัวน้อยนะครับ อยู่บนตักนะครับ เป็นหุ่นที่สวยงามนะครับ เป็นศิลปะระดับโลกนะครับ ก็สวยงามดีนะครับ สำหรับงาน KAWS Holiday Thailand นะครับ ก็ถือว่าเป็นงานที่น่าสนใจอีกงานหนึ่งนะครับ ก็เป็นงานศิลปะระดับโลกนะครับ ที่ไม่ควรพลาดนะครับ ยังมีเวลาเหลือนะครับ ก็คือเวลาที่จะจัดแสดงอีกถึงวันที่ 25 พฤษภาคม 2568 นี้นะครับ ใครมีเวลาว่างนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ อย่าลืมมาเที่ยวชมงาน KAWS Holiday Thailand ครับสำหรับคลิปนี้ฝากท่านผู้ชมไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ